พี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัส ชาแนลครับ มื้อนี้เฮามาเลาะโขงนะครับพี่น้อง ทดลองเบิ่งครับ ได้ยินเห็นเพิ่นลงคลิปกันเนาะ ว่าใส่กุ้งครับ มื้อนี้เฮาก็มาลองใส่กุ้งแม่น้ำโขง เอามาห้าหลังเบิ่งครับพี่น้อง มาทดลองเบิ่ง ซื้อมาห้าหลังก่อนครับ คนบ่หลาย <laughs> เหยื่อเฮามื้อนี้เนาะครับเนาะ โครงไก่สดครับ กับหัวอาหารพี่น้อง หัวอาหารปลาครับ หมายเฮาก็เป็นน้ำโขงพี่น้อง เป็นน้ำโขงครับ ได้ก็ฝากลุ้นเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสเด้อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าลุ้นนำกันมื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เฮาขอไปใส่ครับ ห้าหลัง เอามาใส่ไปที่พี่น้อง เอาฟัง <laughs> เอาฟังตรงปลาไปที่พี่น้อง ต้องรีบทำเวลาใส่ก่อนครับ เพราะว่าหม่องนี้มันเป็นหมาย มันเหมาะดีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังได๋ก็ฝากลุ้นติดตามชมผลงานมื้ออื่นเช้านะครับเด้อ รับมื้อนี้เฮาไปใส่ก่อนครับ ไปครับ เป็นไม้เนี่ยเนาะ ที่ต้นไม้ ตอนนี้ <laughs> ผมเห็นเลย พายเรือเหี่ยแล้ว โอ้ ใส่ลงนี้แล้ว มีพายเสียบไปนี่ก็เรืออะไรดีกว่า ปลาเนาะ
ปลาหญ้า
ปลาธรรมชาติ นี่มากับเซียนหลอดครับ มาสองคน เป็นมาถ่ายเป็นตากล้อง พาทุกคนขายของ ขาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ บ่ทันเคยใส่ เทื่อแรกพี่น้อง เทื่อแรก
หากินของต่างประเทศเบิ่ง
ลองดูเทื่อแรก บ่ลง ลงแล้วครับ เอาก็จะใส่ขวดน้ำคอยลอยไปเรื่อยๆ มื้อเช้าจั่งมาลุ้นผลงานนำกันเด้อครับ เหลืออยู่หลังหนึ่งเนาะ เอาใส่มาแล้วสามหลัง นี้หลังที่สี่ครับ เหลืออีกหลังหนึ่งเอาไว้ใส่ข้างหน้า ไม้ทั้ง บรรยากาศได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจลุ้นซอยกันครับพี่น้องครับ ไปครับ หลังหนึ่งครับ ถ่ายเลยพี่น้อง หลังสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ห้าหลังเฮา ถ้ามีทุนซื้อหลายเด้อ มีทุนซื้อหลาย มาลองใหม่พี่น้อง ลองใหม่อีกครับ นี่ ปล่อยลงเลย น้ำลึกๆ นี่แล้วก็ เขาเนี่ยเห็นหิน โค้งมันใสเนี่ย เป็นหิน สัญลักษณ์ไว้ ใส่ขวดน้ำไป มาลอยลงไปเด้อ แต่บ่ใส่หินไว้เดี๋ยวมันสิไหลพี่น้อง อย่ามันไหลครับ โค้งมันไหลเนาะ โค้งมันไหลครับ มันไหลครับ เลยต้องใส่หิน ไปพี่น้อง เดี๋ยวมารอชมผลงานนำกันครับ เบิ่งบรรยากาศดีฝั่งโขงก็ครับ นี่แหละ อาจสิสั่นสิเคลื่อนไหวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตากล้องมือสมัครเล่นได้ พูดปลา ปลาบอดใหญ่เลย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสเด้อครับพี่น้องครับ มื้ออื่นลุ้นมันๆ กันครับ มื้อนี้ขอตัวลามาก่อนครับ ไปครับ ครับพี่น้องครับ ฮอดแจ้งเลยพี่น้อง บัดนี้มายามบังกุ้งเฮาหลังแรกเป็นจังได๋เด้พี่น้องเอ้ย เคยใส่จักเทื่อคือกัน อุ้ย มีอยู่ มีอยู่ทิศ พุ้นน่ะพี่น้อง
ของแท้
นี่ ของแท้พี่น้อง
ของแท้
นั่น นั่น หมาน หมาน หมานอยู่พี่น้อง เดี๋ยว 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 ไปเบิ่งก่อน หลังแรกเฮา เขางับจังได๋เลย
อีหลีเลย
นั่นพี่น้อง
อีหลี
ผลงานเฮาหลังแรกพี่น้อง เออ อุ้ย โอ้ มันตัวใหญ่มันแหลมพี่น้องเนี่ย
โอ้โห
เอ้ย
เอ้ย
มีจักสาวหลังนี่เนี่ย เนาะ
โอ้ ตัวใหญ่
หลังแรกเด้อพี่น้อง
แม่น
ปน
นี่ตัวใหญ่
ปนได้นี่หลังแรกนี่ เอาไปหลังสองอาทิตย์ เดี๋ยวไปเบิ่งกันหลังสองครับ มันไกลกันเนี่ยพี่น้อง นั่งเรือบรรยากาศ สุดยอดเลยวิวทิวทัศน์บรรยากาศครับ ตอนนี้เรามาใส่อยู่ฝั่ง สปป.ลาว ว่าฝั่งบ้านเรา ลองใส่เบิ่งมือใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลองฝั่งนี้ก่อน นั่งเรือมา บรรยากาศจะตอนเช้าๆ นี่ยังมีหมอกลงเย็นๆ อยู่ครับ ช่วงนี้เทาหลายพี่น้องเอ้ย เทานำน้ำโขงมันหลาย มันก็เลยบ่ได้ลงใส่เบ็ดใส่มองครับ มันใส่ยาก ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันหลังนัดรอนะครับ พายเรือพาพี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ นี่บ่ยาวปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่ห้าหลังเนาะ สาวสกลบ่ได้มานำครับ ก็เลยให้เพิ่นมาถ่ายให้ เซียนหลอดเพิ่น
หมานหมานแล้วมากับเซียน
มากับเซียน คันเขาเนี่ยก็สิโทรหาอันพี่บ่าวล้านอยู่ดอก เพิ่นมีบังกุ้งหลายมาใส่ เพิ่นสิมาหลิ้นนำอยู่
หลังที่สองเบิ่ง
หลังที่สองเป็นจังได๋ แม่นเข้าหลังเดียวแล้วเลย
มาแต่เก่ามันก็
ก็สิเข้าสู่หลังนี่เนาะ
แม่น ตื่นๆ แล้วแต่เก่าผมเขาหน้า
โอ้ พี่น้อง โอ้ย น้ำโขง ตัวใหญ่ เดี๋ยวงับให้เบิ่ง พู้นน่ะ หลังที่สองเขาก็ดี พี่น้อง
โอ้ ของแท้
ของแท้ ของแท้
เดี๋ยวนี้ไง
เฮ้ย คักคัก แก้วแก้วแก้วเลยเนี่ย หลังที่สองเนาะ เข้าท่าตัวนี้
หลังสามมึงบาดนี้
นี่มึงหลังสามมึง น้ำใสขนาดนี้พี่น้อง คนเหนือใส่ หลังโหขับ เอาพี่น้องหามาจะหาลังมาใส่ เดี๋ยวขายของอีกก่อนพี่น้องหาทุนก่อน กันยังนี่เด้อตากล้องเพิ่นมือสมัครเล่นเพิ่นว่า อุ้ยลังนี่เลือกไปใส่เลือก
นั่นยังเดินยังตัวใหญ่เลยแต่เก่า
โอ้ย
โอ้ย
โขบคือเก่าพี่น้องเอ้ยติดตรงเด้งตรงเด้ง นั่นน่ะพี่น้องคุณโอ้ยมันมีตรงน้ำครับ เห็นอยู่บ่
เอดีเลย
อุ้ยแต่ละหลังพี่น้องคักคักคัก เนี่ยนี่ หลังนี้บ่ได้ลองใส่พี่น้อง
จากหลังล่ะ สามหรอบ่
สามหลังเนี่ยได้พี่น้องสาม ลมกะหี เรือที่ต่ำ เวลาที่ขึ้นนี่ กันละ โค้งมันขึ้นพี่น้องน้ำ ผมเพิ่นใส่ไก่ ใส่ครับ ที่เขาไก่ฟัง
หลังที่สี่บ่โดนเลย เบิด
โอ้ยหลังนี่ภูเขา
มันมาไกลฟังบ่
มันมาไกลไก่ฟัง
คนกวนทุกมื้อ
มันมาคาดินมาจากมันไก่ทาดิน
แม่น แล้วเขียนเขาสอนทาดินเลย
หลังนี่ก็ถือแนวบ่หลายครับ
สนะ
ไก่ฟังพุ่นเนาะบ้านเฮาอื่นเนาะ
เธอหนาใส่ทาดิน
ไก่ทาดินบ้านเฮาบ่
คนมาสอนใครอยู่
ซักลัก เอาไม้มาซักซักซักมาซักมันสิไหลขึ้นมา
ไกลตัวไป ไปไป
ใส่ได้ ฟังหินนะเนาะ
แม่นคนมากวนเด้
ฟังหินนั่นน่ะเนาะ
ทาดินแหละที่จังดินไปหอดหน่วยบ่
มันหลายมันหลาย เดี๋ยวถึงมา ไปโทร เราลาดมาไปถึงมา
อีก2-3 มื้อพอดี
อันน้ำลงถึงไข่
มันจะขึ้นอีกที
มันที่เขาฟังอยู่
หลังสุดท้ายเบิ่งเบิ่งใช่ล่ะ
นี่แหละ น้ำไหลเห็น
เอาเบิ่ง ปลาผาบ่
ไก่
ตัว
ไก่ผู้ อุ้ย หลังสุดท้าย บ่เข้าคือกัน มันมักท่าดินอยู่พี่น้อง ก็ยังเข้าได้อยู่เด้
มันใส่ท่าดินเลย ไคอยู่
เออ นั่นดิ เข้านี่ได้พี่น้อง หลังสุดท้ายครับวันนี้
อีหลี
อีหลีกันอยู่ หมานอยู่ครับพี่น้อง ผลงานเฮาห้าหลังมื้อนี้ พอได้ป่นอยู่เด้ครับ มันต้องมีแต่ตัวใหญ่เนาะ
แม่น ตัวน้อยบ่ค่อยมี
ผัดกะเพราเลยก็ได้เด้พี่น้องเนี่ยครับ จะได้ก็มื้อนี้เฮาก็สิขอตัวเมือก่อนเนาะ ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัดเด้อพี่น้องครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนนะครับ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าเฮาสิไปใส่ฝั่งท่าดินมันสิเป็นจังได๋เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โอเค